อรอุมา ลุยไทยลีกกับไดมอนด์ฟู้ด สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดกาฟิบิวตี้เช่นเคยนะครับ นายเดชาสุภลักษณ์ ประธานสโมสรไดมอนด์ฟู้ดวีซีแชมป์เก่าของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับ ยืนยันว่าอรอุมาสิทธิรักษ์ดาวตบตัวเก่ง จะยังคงอยู่ร่วมกับทีมลงเล่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ อดีตหัวเสาทีมชาติไทยลงเล่นให้กับทีมไดมอนด์ฟู้ดมาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ และยังมีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ รวมไปถึงเจ้าตัวยังคว้ารางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมหรือ เอ็ม วี พี ของการแข่งขันมาครองได้อีกด้วย ก่อนที่ล่าสุดนะครับไดมอนด์ฟู้ดจะออกมายืนยันอย่างเป็นทางการผ่านโซเชียลมีเดียนะครับของทีมว่า อรอุมาสิทธิรักษ์ จะยังคงอยู่ลงเล่นให้กับทีมในฤดูกาลหน้า รวมถึงยังสวมเสื้อหมายเลขหกและรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมต่อไปอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งสำหรับอรอุมานะครับมีประสบการณ์การลงเล่นให้กับวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกมาแล้วหลายทีมนะครับ ทั้งกระทู้ภูเก็ตไอเดียขอนแก่นนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นขอนแก่นสตาร์วีซีนะครับ นครราชสีมาเดอะมอลล์คิวมินซีวีซีและ ทีมล่าสุดก็คือไดมอนด์ฟู้ดวีซีตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะครับ ซึ่งวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบเจ็ด ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ จะเริ่มเปิดฤดูกาลในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าแต่ละคนจะอยู่ทีมไหนกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ช่างยอดทำ YouTube ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ